เปิดบ้านนกสินจัยไร้งานวงการ 1 ปีเต็ม ขนของหนีอยู่ดอยเชียงราย นกสินจัยว่างครบ 1 ปี พาเยี่ยมชมป่า ที่จังหวัดเชียงรายปลูกไว้ 4 ปีเตรียมไว้ทำบ้าน แต่ถึงอย่างนั้นแฟนคลับของนกสินจัยก็สามารถติดตามไลฟ์สไตล์ของเธอ เนื่องจากในช่วงนี้นั้นเธอได้หันไปใช้เวลากับการดูแลหลานชายตัวน้อย อีกทั้งยังใช้เวลาไปกับการพักผ่อนมากขึ้น โดยเรามักจะเห็นคุณนกอัปเดตไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันต่างๆ และหมั่นลงภาพสวยๆ สถานที่งดงาม รวมถึงได้เกร็ดความรู้ประวัติศาสตร์เรื่องโบราณสถานอีกด้วย ซึ่งนกสินจัยนั้นแต่งงานมาแล้ว 33 ปี เมื่อทดสอบจิตใจ ถามปุ๊บตอบปั๊บ แต่ถ้าเลือกไปทะเลกับภูเขา สองคนจะเลือกไปที่ไหน ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ตอบเหมือนกันคือทะเลนั่นเองค่ะ